สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคม ผม Neng Freeman ไม่ใช่เนวัดดาวนะครับวันนี้ก็ของสินค้าล็อตก่อนตรุษจีนเกือบล็อตสุดท้ายก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรออีกสักวันสองวันก็ล็อตสุดท้ายก่อนก่อนปิดตรุษจีนก็จะมาถึงนะครับก็เพื่อนๆหลายคนถามมาเหลือเกินว่าของของเน่งเนี่ยที่เอาเข้ามาเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรยังไงบ้างเอาวันนี้ก็เอาเฉพาะของที่ลูกค้าสั่งๆกันไว้มาให้ดู present ให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับ อันดับแรกนี่ก็ในมือผมนี่ก็ไม่มีใครสั่งครับของผมเองและคูณไม่รู้มันเกะกะเกินวางไว้ก่อนนะก็ ที่ถามมาอย่างแรกก็คือเรื่องของโต๊ะลอยวันนี้ก็ที่มีเข้ามาก็มีโต๊ะลอยอยู่สองตัวนะครับแล้วก็ มีเจ้าของแล้วนะครับความแตกต่างของโต๊ะลอยก็คือ ตัวลอยที่ผมเอามาเนี่ย ทุกตัวเนี่ยที่เป็นรุ่น ใครที่เคยซื้อก็จะพอทราบว่าผมขายอยู่เนี่ยก็จะมี ทั้งมีแท่นเชิงเทียน นะครับแล้วก็มีกล่อง สี่เหลี่ยมนะครับที่ตั้งอยู่บนโต๊ะให้เลือกได้สองอย่างเลยนะครับแล้วก็มีผ้าคลุม ซึ่งผ้าคลุมเนี่ยบอกกันเลยนะครับผ้าคลุมเนี่ย เป็นสีเดียว นะครับแล้วก็มี มีผู้ชายห้อยทั้งสีนะครับไม่ได้เป็นผ้าหลายสีนะครับก็ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับไม่ไม่มีความแตกต่างกันมากถามว่าสองตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะครับสองตัวนี้แตกต่างกันแน่นอนก็เป็นรุ่นซึ่งพูดง่ายๆว่าถ้ามองด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยขนาดไซส์ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับแต่เปรียบเทียบให้ดูก็คือเห็นชัดๆก็คือข้อต่อนะครับ ตัวนี้ข้อต่อจะเป็นเหมือนทรง ข้าวหลามตัด นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ยอดฮิตที่ขายดิบขายดีจริงๆเลยใครก็ถามหานะครับแต่ตัวนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นข้อต่อตัว นะครับทรงกลวย นะครับ แตกต่างกันแต่โดย โดยความ ธรรมชาติในการเล่นแล้วมันก็ไม่มีความแตกต่างกันแล้วแต่จะชอบนะครับใครชอบรุ่นไหนก็ถ้ารุ่นที่ยอดนิยม standard นำมาขายก็จะเป็นรุ่นเมื่อกี้นะฮะเป็นทรงทรงกลวยนะครับถ้าอยากได้แพงขึ้นมาหน่อยเหนือชั้นนิดนึงอยากได้ดูผิดปกติกว่าชาวบ้านก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับผมนี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับมาพร้อมกับกล่องใส่นะฮะแพ็ค bubble อย่างดีกันกระแทกนะครับผม แล้วก็ มาถึงตัวนี้นะครับเป็นสินค้า special มีเพื่อนๆนักมายากลอยากได้กันมาก็สั่งเอามาให้นะครับถามว่าเป็นอะไรก็คือจริงๆมันก็เป็นโต๊ะ stand เหมือนโต๊ะ stand ธรรมดาแต่สำหรับเอาไว้เล่นกลพลังจิตประมาณว่า เอ่อที่บ้านผมก็เรียกว่ากลทำลายข้าวของนะก็คือเอาแก้วไวน์มาตั้งแล้วก็เพ่งกระแสจิตให้แก้วไวน์มันแตกเพลงต่อหน้าต่อตาเป็นกลแนวกระแสจิตนะครับก็อันนี้มีเพื่อนๆสั่งมาแล้วนะครับก็ใครอยากได้ก็ลองโทรมาถามกับ Neng Freeman ดูนะครับว่าเอ่อ ราคาเท่าไหร่น่าสนใจเล่นบ้างไหมอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทนะครับ ไม่ไม่ใช่รีโมทตัวนี้นะ ผมเอามาตั้งไว้ดูเฉยๆ ไม่ใช่รีโมทของตัวอุปกรณ์ตัวนี้เป็นรีโมทโทรทัศน์เฉยๆไม่เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็มาถึง สินค้าที่มักจะมีคนถามหา ซึ่งเป็นของสิ้นเปลืองซึ่งเราเราใช้กันเยอะก็คือ streamer วันนี้ผมมีสตรีมเมอร์รุ่นใหม่ของผมที่ที่เอามาขายก็ก็คือปกติสตรีมเมอร์ทั่วไปก็จะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมนะครับเพิ่นว่าผม ไม่ได้เอาของเก่ามาเทียบให้ดู แต่รุ่นใหม่เนี้ยจะเป็นก้อนกลมอย่างนี้ ห่อหนึ่งมีเก้าแพ็คแพ็คหนึ่งมีเก้าชิ้นนะครับใครอยากได้แยกเป็นชิ้นๆถามหนึ่งได้ นี่ผมมีสองแบบเอามาให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับปลามันก็จะเป็นสีขาวเหมาะสำหรับเล่นใยแมงมุม spider อันนี้จะเป็นแบบหลายๆสี ถ้าใครชอบหลายๆสีก็จะเป็นถุงแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสีขาว นี่แบบหลายสี ผมจะลองแกะมาให้ดูสักอันหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ ผมแกะมาแล้วนะครับ แพ็คหนึ่งมีเก้าชิ้น ขนาดก็อย่างที่เห็นนะครับ สตรีมเมอร์แบบนี้เป็น paper streamer ซึ่งมีห่วง ข้อดีก็คือแบบเก่าเราต้อง เราต้องเอาหัวแม่โป้งนะครับ เอานิ้วของเราหนีบไว้ แกะมาแล้วปา รุ่นใหม่นี้นะครับ นิ้วสอดเลยครับ รับรอง ไม่หลุดแน่ ไม่หลุดออกไปนะครับ ก็ก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะมีประมาณ สิบหก เส้น เดี๋ยวผมจะทดลองปาให้ดูว่าสตรีมเมอร์แบบเนี้ย มันปาออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ความสวยงามแบบไหนนะครับ แล้วก็ขนาดนะครับให้ดูจากฝ่ามือผมเป็นนะเป็นเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เกือบเต็มก้อนฝ่ามือเลยนะครับ ซึ่งปริมาณสตรีมเมอร์นี่แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ก้อนเล็กๆ ก็คือถ้าปาไปเนี่ย คิดว่าน่าจะกระจายออกไปได้มากนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองปามาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสตรีมเมอร์แบบนี้เวลาเอาไปใช้งานจริงๆแล้ว มันจะมีความสวยงามในการใช้งานหรือการปายังไงนะครับ ก็เวลาจับอาจจะเอาหัวแม่โป้งข้างขวาของเราเนี่ยนะครับ ข้างที่เราจับเนี่ยเขี่ยแกะห่อกระดาษแล้วปาออกไปนะครับ แต่ว่าถ้าบางคนไม่ถนัดอาจจะเอามือข้างหนึ่งแกะออกมาก่อน รอเตรียมที่จะปาก็ได้เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับเดี๋ยวผมจะแกะห่อกระดาษนี้ออกมานะครับ ครับห่อห่อนี้นะครับ บีบเอาหัวแม่โป้งเขี่ยนิดเดียวก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับเนี่ยพอเราบีบปุ๊บมันก็จะแตกมาแล้ว พอแตกปุ๊บอ่ะนะครับ ผมจะเตรียมปา นะครับ ผมจะปาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสตรีมเมอร์แบบนี้นะครับพอปาแล้ว นะครับ นะครับ ก็ สิบหก เส้นนะครับ เต็มๆเลย สิบหก เส้นจริงๆ คือปามาแล้วก็จะได้ความยาว แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันเหมือนปามาจากฝ่ามือ คือมันไม่หลุด เพราะว่าเราเราล็อกไว้อยู่ที่นิ้วนะครับ ก็สนใจนะครับ รุ่นนี้จะแพงกว่าแบบปกตินิดนึง แต่ในเรื่องความสวยงามและความคุ้มค่าเนี่ย ผมคิดว่า โอเคเลยครับ ก็วันนี้ก็คงแค่นี้นะครับ sample กันนานๆคุยกันทีนะครับ อ่า ว่างๆเดี๋ยวคุยกันใหม่ รักนะ จุบุจุบุ